สวัสดีครับ วันนี้ลงคลิปรัวๆหน่อยนะครับ มาดีมันมีโอกาส เดี๋ยวเรามาสอนตัดแบบ กระจกนี้นะครับ กระจกที่ไม่มีขอบนะครับ เป็นรถมาเซราติ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้ได้ยินเขาพูดมาอ่ะเดี๋ยวซูมหน่อยนะครับ อันนี้กระจกมันจะไม่มีขอบนะครับ เวลาการออกแบบเราจะตัดยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบช่างของช่างคิมเนาะเบื้องต้นนะครับ เราจะตัดข้างๆก่อนนะครับ แล้วก็เฉือนใบมีดตรงๆนั้นไปตามขอบเลยนะครับ ปั๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขยับนิดนึงนะครับให้มันมีช่องไฟหน่อย ขยับมากเยอะไปตกใจหมด นะ เดี๋ยวน้ำหน่อยนะครับ รถหรูนะครับ รถหรู อนุญาตเจ้าของรถในใจแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ดูช่องไฟนะครับ ว่ามัน นี่ก๊อปถ่ายตรงนี้นะครับ ถ่ายตรงนี้ดู ใกล้ไป ถ่ายช่องไฟอย่างนี้นะครับแล้วจัดดูช่องไฟว่า มันควรจะ ห่างเท่าไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมอาจจะตัดพอดีนะครับ เพราะว่ามันต้องเผื่อยัดด้านหน้านะครับ ยัดยางตรงนี้นะครับ ยัดเข้าไปข้างในนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับช่างคิมจะเริ่มตัดขอบบนนะครับ ตัดขอบบนโดยการ นอนใบมีดให้มันพอดีกับขอบเลยนะครับนี่นะ นอนใบมีด นอนแล้วก็ไล่ขอบมาเลยนะครับ
ซูมใกล้ๆหน่อยไม่เห็นเลยว่ะ
ครับ โอเคนะครับอันนี้ข้างบนแล้วก็ข้างหลังนะครับข้างหลังเราก็จะลากใบมีด อย่างนี้นะครับ
ไม่เห็นเลยว่ะ
แล้วข้างหน้านะครับ ข้างหน้าแล้วก็ดูว่าต้องยัดเท่าไหร่แล้วก็ ดึงเผื่อหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะครับเบื้องต้นผมอาจจะดึงถอยหลังอีกนิดนึง เพราะเมื่อกี้ ดึงให้มันมี ช่องไฟเวลาเราดันเข้าไปจะได้ นะครับแล้วเราก็จะ ตัดตรงนี้นะครับ เนี่ยตัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งด้านนอกเนาะ มาครับตามผมมาครับท่านผู้ชม
ส่องด้านบนโอไฟอ่ะ เออ แล้ว
ครับ เมื่อกี้เราตัดมาคร่าวๆแล้วนะครับ เราก็จะมาดูแต่งตามมุมนะครับ นี่ พอกระจกมันโค้งมันเว้าอย่างนี้ก็โค้งเว้าตามนะฮะแล้วก็ด้านหน้าครับ ก๊อฟเห็นไหมเห็นด้านหน้า เห็นนะข้างหน้าแล้วก็เฉือนลงนะครับ ปั๊บเข้าไป ผมว่ารถอย่างเงี้ยผมว่ามันติดง่ายกว่า รถญี่ปุ่นนะ <laughs> เพราะกระจกมันไร้ขอบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแต่งข้างล่างนิด เรียบร้อยครับแบบ ส่วนตอนติดเดี๋ยวติดให้ดูอีกทีนะครับคลิปอาจจะยาว ติดไป